วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เบื้องต้น โดยมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ มีอะไรบ้างมีใครรู้จักไหม ดาวรู้จักไหม ไม่ยังไม่คุ้นเคยเอาอุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนักเรียนดูอุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งลักษณะจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่า
ถ้วย
กรวยกรอง ต่อไปชิ้นที่สองอุปกรณ์ไหนที่ครูพูดแล้วครูจะวางไว้ในตะกร้าสีแดงแล้วก็เรียงลงไป อุปกรณ์ที่สองก็คือบีกเกอร์ บีกเกอร์ ลักษณะบีกเกอร์ก็จะมีลักษณะที่ทรงที่เป็นแบบนี้ ในบีกเกอร์ที่ครูถือขนาดของเขาก็คือ 250 ml คือใส่บีกเกอร์สามารถใส่ของเหลวได้ไหม
ได้
ได้ใส่ของแข็งได้ไหม
ได้
ได้ ตามลักษณะ ต่อไป อุปกรณ์ที่ 3 ก็คือ ขวดรูปชมพู่
ขวดรูปชมพู่
ขวดรูปชมพู่ต่อไปอุปกรณ์ที่ 4 ที่กั้นลม เนี่ยมันจะเป็นที่กั้นเพื่อไม่ให้ลมเข้า เวลาเราจุดไฟหรือจุดอะไรลงไปใส่ตะเกียงลงไปเพื่อไม่ให้ลมสาดเข้าเพื่อไม่ให้ตะเกียงมันดับ ต่อไป 1 2 3 4 5 เป็น
ที่วางโหล
ที่วางหลอดทดลอง5แล้วนะจำไม่ได้นะ ต่อไปไล่มาจากฝั่งนี้ 6 เป็น เครื่องชั่งสปริง ลักษณะของเครื่อง เอามาชั่งปุ๊บ โดยที่จะมีฝั่งนี้จะเป็นกรัมฝั่งนี้จะเป็นนิวตัน อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูต่อตอนการใช้เครื่อง ตอนนี้เราดูเครื่องเบื้องต้นไปก่อน ต่อไป
แปรง
อุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือตะแกรง ต่อไปเป็น ถ้วยกระเบื้อง
ถ้วยกระเบื้อง
ตัวนี้คือตะเกียงแอลกอฮอล์นี่คือลักษณะของตะเกียงแอลกอฮอล์ อันนี้ขออนุญาตวางที่เดิม
เกียงแอลกอฮอล์
ต่อไปนี่เป็น
แว่นขยา
แว่นขยาย
แว่นขยายลองส่องเธอดูหน้าเธอจะใหญ่ขึ้นไหม
ย
ส่องปุ๊บ หน้าครูใหญ่หรือหน้าเธอใหญ่
หน้าคือ
หน้าสกาย ถ้าครูส่องไปอ่ะ ลักษณะของสกายจะกลับหัวแบบนี้ แต่สกายจะมองเห็นครูกลับไหม
กลับ
จะกลับเหมือนกัน ต่อไปตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิคือเทอร์โมมิเตอร์ ใส่ไว้ในกระป๋องเหมือนเดิม
เทโมมิเตอร์
ต่อไปนี้เป็น กระบอกตวง
บอกตวง
บอกตวง
จะครบแล้วนะครูจะไล่กลับคืนมาแล้วนะ ช้อนตักสาร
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 แท่งแก้วคน แท่งแก้วคน
สาร
สาร
หลอด
หลอด
ดูดน้ำ
หยด หลอดหยดอะไร หยดสาร พิมพ์จะบอกว่าหยดน้ำ เพราะเมื่อกี้น้ำยังมีหยดน้ำอยู่ อันนี้เป็น หลอดทดลอง สุดท้ายเป็นหลอด ดูดสาร หลอดดูดสาร ถ้าเป็นหมอก็จะเป็น
เข็มฉีดยา
เข็มฉีดยา
หลอดฉีดยาหรือเข็มฉีดยา ทีนี้เราไล่กลับ ตอบพร้อมกันนะครูถือชิ้นไหนก็ตอบ ชิ้นที่หนึ่งที่ถือคือ ลักษณะของรูปเป็นรูปอะไร ดังๆรูปอะไร เขาเรียกว่า ขวดรูปชมพู่พูดตามขวดรูปชมพู่ จำไม่ได้นะ ต่อไปเอาตัวนี้เลยแล้วกัน อันนี้คือ ตะเกียงแอลกอฮอล์ถูกต้อง ตัวนี้คือ แว่นขยายถูกต้อง ตัวนี้คือ
กระบอกตวง
ตัวนี้คือ
กระบอกตวง
ตัวนี้คืออะไร
กระบอกตวง
กระบอกตวง
ขอบคุณนะคะ
ตัวนี้คือ
ช้อน
อะไร ไม่ใช่ช้อน
ที่คนสาร
แท่งแก้วคนสาร ต่อไปตัวนี้เป็น ช้อนตักสาร ตัวนี้เป็น
ที่ดูดสาร
หลอดหยด ดูดขึ้นแล้วก็หยดสารลงไปหลอดหยด ตัวนี้เป็น หลอดทดลอง สุดท้ายแบบดังๆซิถูกไหมนี่ ตัวนี้เป็น หลอดดูดสาร ตัวนี้เรียกว่าเครื่องอะไร เครื่องวัดอุณหภูมิ ชื่อมันคือเทออะไร เทอร์โมมิเตอร์ อุปกรณ์จะครบแล้วนะ เดี๋ยวไม่รู้คุณจะสุ่มใครให้ลุกขึ้นตอบนะทีนี้ ตัวนี้เป็น
ถ้วยกระเบื้อง
ถ้วยกระเบื้องถูกต้อง ตัวนี้เป็น กรวยกรอง เราจะไล่กลับคืน ตัวนี้เป็น
บีเกอร์
บีเกอร์ง่ายสุด ใครตอบตัวนี้ไม่ได้ แปลว่า เครื่องมือวิทยาศาสตร์คุณจะทำการทดลองได้ไหม ไม่ได้ นี่เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ง่ายที่สุด ตัวนี้เป็น ที่อะไรนี่
ที่วาง
ที่วางอะไร ที่วางหลอดทดลอง เอาหลอดมาวาง ว่ามันวางได้จริงไหม เราจะก็หันไป ถ้าเราวางไว้เฉยๆปุ๊บ สารที่เรา เอามาทดลองอาจจะหกได้ไหม ได้ ตัวนี้เป็น เครื่องชั่งสปริง เพราะมีสปริงอยู่ข้างใน แล้วก็จะดึง ตามน้ำหนักแล้วก็จะขึ้นลง เสร็จหรือยัง ยังตัวสุดท้าย
ที่กั้น
ที่กั้นลม ถาม ใครดี เอาคนไหนดีเนาะ ชมพู่ลุกขึ้น ชมพู่ต้องบอกกับอุปกรณ์ที่แบบ มีความคล้ายกับ คือมีความคล้ายกับอะไร ความคุ้นเคยกับตัวเองอะมากที่สุด อันนี้เขาเรียกว่า
ขวด
ถูกต้องขวดชมพู่เพราะเป็นชื่อของเขาอยู่แล้วก็จำได้ ไปเก็บไว้นะ เก็บในตะกร้าสีแดง ต่อไปอันนี้คือไปแล้ว ตัวนี้ ยกมือใครจะตอบตัวนี้ บูมก่อนบูมลุกขึ้น ตัวนี้คือ
บีกเกอร์ค่ะ
บีกเกอร์ถูกไหมถูกไปแล้วนะ คุณจะไม่ใช้คนซ้ำนะ อันนี้ใคร เชิญ ปั๊บตอบ เป็น
แว่นขยายค่ะ
แว่นขยายถูกไหม ถูก ถ้าไม่แน่ใจว่าแว่นขยายจริงไหมเอาไปส่องดู ส่องใคร ส่องคุณดาวไหมนี่ ส่องดูว่าแว่นขยายใช้แว่นขยายไหม ไหนเอามือถือเข้ามาสิ จะส่องดูลายมือโอ้โห แว่นขยายของคุณดาว ต่อไป เราจะเก็บเข้านี้แล้วนะ นี่คือ
กรวยกรอง
สกายตอบ
กรวยกรอง
กรวยกรองเราจะไปเร็วๆแล้วนะ อันนี้คือ
หมอตวง
เจ๊อันนี้คืออะไร กระบอกอะไร กระบอกตวง อันนี้คือ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ จะครบแล้วนะ นี่คือไปหรือยัง
ถ้วยกระเบื้อง
ยัง ถ้วยกระเบื้อง อันนี้คือ จำไม่ได้นะ ต่อไปนี่คือ
ตาชั่งสปริง
ตาชั่งสปริง เครื่องนี้คือ เทอร์โมมิเตอร์ ใส่ไว้ในมือ ถ้าเราไม่ใส่ไว้เทอร์โมมิเตอร์อาจจะแตกได้ อันนี้ แท่งแก้ว
คนสาร
คนสารตามรูปเลย อันนี้
หลอดสาร
อุปกรณ์ชิ้นนี้
หลอดดูดสาร
หลอดดูดสาร
ที่ดูดสาร
ที่ดูดสาร ครบหรือยัง
ครบแล้ว
ครบหรือยัง
ครบแล้ว
ครบแล้ว ไหนใครยังตอบไม่ได้ยกมือขึ้น ใครจำได้แล้วยกมือขึ้น เอาเงียบสนิทเลย